ที่ช้าก่อน ข้าคือผู้พิทักษ์รักษาแห่งเขาลมดำเนี่ย รออยู่ตั้งนานกว่าจะโผล่หัวมาได้นะ อ๋อช่างเหมือนอะไรเจียงนี้เนี่ย อยากกับคนเดียวกัน เออแกแล้วหมดแรง ข้างบนโน่นคือวิหารเจ้าแม่กวนอิม ครั้งหนึ่งนะเคยมีเราสาวกกราบไหว้กันเยอะแยะเลยทีเดียว นี่ถูกไฟไหม้ชิบหายไปหมดแล้ว เออเออบอกแล้วใส่หัว หลังจากนั้นวิหารก็ได้บูรณะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าการสร้างใหม่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าความดีในจิตใจถูกเผาไหม้กลายเป็นฝุ่นละอองไปหมดแล้ว เออ เจ้าคงลืมไปแล้วว่าที่นี่คือที่ไหนแต่มันไม่เคยลืมเจ้าเลย